หลังจากที่มีการยื่นฟ้องคุณทักษิณเรื่องประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนาะแล้วก็คดีพรบคอม คืออัยการเนี่ยเขาส่งฟ้องต่อศาลศาลรับนะครับโดยปกติก็รับอยู่แล้วแล้วก็วันนี้คุณทักษิณมาที่ศาลนะครับศาลก็ให้มีการประกันตัวพ่อใหญ่ออกมานะซึ่งทางทนายเนี่ยก็เปิดเผยว่าเตรียมหลักทรัพย์นะครับก็เป็นเงินสด 500,000 บาท นะมาประกันตัวพ่อไว้วางหลักทรัพย์เอาไว้ทางศาลก็นะครับเมตตาให้ทางคุณทักษิณเนี่ยไม่ต้องไป จำคุกอะไรต่างๆนะก็ให้กลับบ้านจันทร์ส่องหล้านะพอรอสู้คดีนอกเรือนจำ ซึ่ง คุณอิงเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าจริงๆอ่ะคุณทักษิณก็อยากจะสู้คดีนี้ที่ศาลเพราะว่าจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรโดยก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทักษิณก็ได้เปิดเผยอีกนะครับว่า คดีนี้มันเป็นเสมือนผลไม้พิษ มันเป็นเหมือนหาเรื่องอะไรใดๆนะเพราะว่าจริงๆถ้าไปดูก็อาจจะไม่ได้มีอะไรคงคลิปอะไรก็ตัดต่อซึ่งคุณทักษิณเนี่ยเขาก็มีหลักฐานก็อยากจะไปสู้คดีในศาลเนาะก็เปิดหลักฐานเนี่ยแสดงความ ยุติธรรมนะแสดงความเป็นธรรมต่อคุณทักษิณในกรณีดังกล่าว อ่ะก็เอาเป็นว่าพ่อใหญ่ได้รับการประกันตัวนะคะก็นั่ง Mercedes-Benz กลับบ้านนะคะพอกลับบ้านจันทร์สองล้านหน่อย